สวัสดีค่ะ ชาวเข็มทิศทุกคน เด็กๆที่โค้ชครูกำลัง go live แล้วนะคะ พวกเราทุกคนสบายดีไหมคะ ครูส่งภาพความสุขมาถึงชาวเข็มทิศทุกคนค่ะ พวกเราทุกคนสบายดีนะคะ วันนี้ครูส่งให้เรามาดูมองดูโลก จากมุมสายตาของครูอ้อย ซึ่งมีน้องทีเล่นอยู่ในสระว่ายน้ำตอนนี้
บอกมือสิบอกมือสิ
นี่พี่ทีโบกมือ แล้วก็มีพี่โค้ช พี่ติ๊กนะคะ พี่ติ๊ก พี่ปลาง พี่ตีอยู่ข้างหลัง พี่แพน
อ่า
อาตุย อาตุยตุย อาตุยตุยเก๊กรออยู่นานมากอาตุยทักทายสวัสดีคุณการค่ะ
เก๊กรออยู่นานมากนะ
สวัสดีคุณวราพร
สวัสดีค่ะ
อาตุยทักทายแฟนๆหน่อย
สวัสดีค่ะส่งภาพสวยๆคุณครูบอกรักพวกเราผ่านไลฟ์อีกแล้วนะคะ
โอ้โห แล้วก็มาทางนี้ค่ะ ซุปตาพี่หน่อยนะคะ ซุปตาพี่เอ สวัสดีทุกคนนะคะ แล้วก็พี่เคสแสนสวยนะคะ FC พี่เคสเนืองแน่นมากแล้วนี่ใครเอ่ยคะ
โค้ชเอ
แล้วก็พี่ปุ๊กนะคะ
อุ้ยแต่แล้วใส่เสื้อสีเหมือนกันเลย
โอ้โห ไหนนี่ครูอ้อยยืนสัมภาษณ์นะคะว่าพี่ปุ๊กพี่ติ๊กช่วยบอกเคล็ดลับอะไรกับพี่ๆน้องๆสักหน่อยได้ไหมคะ
ทะเลหวานเลย
การที่เราจะทำให้ทุกอย่างเกิดขึ้น ล่าสุดได้ข่าวว่าพี่ติ๊กเพิ่งขายที่ได้ 60 ล้าน แล้วก็ยังขายเครื่องจักรได้อีก พี่ติ๊กมีเคล็ดลับอะไรจะบอกพี่น้องคะนี่ครูอ้อยเป็นคนสัมภาษณ์นะคะ พวกเรา
เป็นตากล้องเลยค่ะ
เป็นตากล้องด้วย ใครมาถือกล้องให้เดี๋ยวครูอ้อยจะได้ไปยืนอยู่ใกล้พี่ติ๊กพี่ปุ๊กพี่ติ๊กมีอะไรจะบอกน้องๆบ้างไหมคะสวัสดีพี่ไอซ์
ครับ ครับก็คือว่าถ้าเราทำใจเนี่ยให้เรารู้สึกว่าเราอ่ะจะได้สิ่งดีๆเนี่ย แล้ว
ทักทายเดี๋ยวไม่ได้ยิน
พอถึงเวลาปุ๊บเนี่ยสิ่งดีๆเนี่ยมันก็จะมาหาเรา ถ้าเกิดว่าเราเป็นทุกข์ เป็นร้อนตลอดเวลาเนี่ยที่ว่ากังวลใจว่าเดี๋ยวจะได้ไหม จะทำได้ไหม ต่างๆนานาเนี่ยมันก็จะทำให้สิ่งดีๆเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นครับ
ยังไงนะคะพี่ติ๊กเมื่อกี้ครูฟังไม่ทันครูไปจัดกล้องอยู่ค่ะ <laughs> ต้องทำยังไงนะคะพี่เอมหันมาทางนี้หน่อยให้เห็นทะเลพี่ฟังช่วยหน่อย
ทวนอีกครั้งค่ะทวนอีกครั้งหนึ่ง
โอเคครูไม่ต้องนั่งครูยืน
ครับสำหรับผมก็คือว่าถ้าผมเนี่ย
ค่ะ
ทำใจเนี่ย ให้สบายสบายแล้วสิ่งที่ กังวลใจต่างๆนานาเนี่ย มันก็จะหายไปแล้วมันก็จะนำสิ่งดีๆเนี่ยเข้ามาหาผม ครับ
อ๋อ แล้วพี่เอมกับพี่ปรางนะคะ ก็พยายามหมุนกล้องหาสิ่งดีๆ <laughs> ให้พวกเราทุกคนได้เห็นท้องทะเลด้านหลังของครูอ้อย พวกเราดูสิคะ เราได้อยู่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน เมื่อวานตอนเย็น เมื่อเช้าตอนเช้า แล้วก็ตอนเย็นนี้อีกดีใจมากเลยสวัสดีจีนเมธาดานะคะสบายดีนะคะสวัสดีโอ๊ตกสารสวัสดี CH นะคะสวัสดีธมนวันสวัสดีพี่ไอซ์ October Flower สวัสดีคุณหน่อยสวัสดีวิมวลลักษณ์นะคะหนูเออยู่ที่นี่นะคะได้ข่าวว่า
อ้าว
จอยเข้าไปแล้วนะคะในไลฟ์พวกเราทุกคนสบายดีไหมคะ วันนี้ครูจะมาเล่าให้เราฟังเรื่องของการเปลี่ยนแปลงพวกเราหลายคนนะคะคิดว่าทำยังไงอ่ะเราถึงจะเปลี่ยนตัวเองได้เมื่อกี้ครูสอนครูเล่าให้พี่โค้ชที่อยู่กับครูฟังใช่ไหมน้องอามานี่เร็วพี่เคสมายืนข้างหลังครูหน่อย
ค่ะ
น้องอาเมื่อกี้ครูสอนเรื่องว่าถ้าเราอ่ะอยากจะเปลี่ยนแปลงให้ได้
ค่ะ
เราจะต้องขั้นแรกเลยจะต้องมีหนึ่งคือความรู้สึกที่เราอ่ะต้องเปลี่ยนแล้วสมมุติว่ามีนิสัยบางอย่างของเราหรือว่า ถ้าเราอ่ะ ทำงานแล้วเราไม่ทำเงินทำให้คนอื่นรวยทำให้ตัวเองรวยไม่ได้เก็บเงินไม่ได้ ชอบเก็บโจรเอาไว้ในชีวิตเวลาเรารู้ว่าใครไม่ดีก็ไม่สามารถที่จะจัดการให้คนไม่ดีออกไปได้เมื่อกี้ครูพูดกับอากับพี่ๆทุกคนใช่ไหมคะใช่ไหมพี่เคส
ค่ะ ใช่ค่ะก่อนอื่น
ว่าถ้าเราใช่ไหมก่อนอื่นยังไงคะอา
ใช่ค่ะ ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่าสิ่งนั้นอ่ะเราต้องยอมรับมันก่อนใช่ไหมคะครูขาว่าเราต้องการจะเปลี่ยนมันจริงๆจากใจของเราเลย่อย่างนี้
ใช่ เราต้อง ใช จากใจของเราเลยเพราะฉะนั้นนะคะพวกเราทุกคนอ่ะก็ต้องคิดไว้เลยว่าเราอ่ะอยากจะเปลี่ยนอะไรก่อน เช่นสิ่งที่แบบเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยกับมันมากเต็มทีแล้วมันถึงเวลาที่สิ่งนั้นอ่ะจะต้องหยุดไปได้สักทีอย่างของเมื่อกี้พี่ครูคุยกับพี่โค้ชพี่แพนบอกว่า กินทุเรียนบ่อยมากเลยค่ะอยากที่จะเลิกกินทุเรียน อะไรก็ตามอะค่ะที่เราจะเปลี่ยนอ่ะสวัสดีปวสีนะคะเราอ่ะจะต้องตัดสินใจก่อนว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนหนึ่งแล้วขั้นตอนที่2อะค่ะที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนได้อะเราจะต้องรู้สึกในใจก่อนว่าเราเป็นคนรับผิดชอบเรา in control คือเราสามารถควบคุมการเปลี่ยนแปลงอันเนี้ยได้ด้วยตัวของเราเองถ้าเราอ่ะเมื่อไหร่ที่เรายังคิดว่าโอ๊ยครูอ้อยมาเปลี่ยนให้หนูหน่อยสิคะ
อ้าว
ให้หนูอ่ะเป็นคนที่ไม่ท้อเป็นคนที่มีความสุขหรือบางคนนะคะก็บอกว่าเนี่ยค่ะมาฟังครูอ้อยอ่ะก็ดีอยู่ได้3อาทิตย์แล้วตอนเนี้ยหนูอ่ะก็เริ่มที่จะท้อใจอีกแล้วอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยไม่ได้เพราะว่าเราอะค่ะจะต้องเป็นคนที่รับผิดชอบกับความคิดและก็ความรู้สึกของเราเองถ้าเมื่อไหร่เรายังคิดว่า condition หรือเงื่อนไขของการเปลี่ยนเป็นจากสิ่งภายนอกโดยที่เราไม่ต้องรับผิดชอบอ่ะอันนั้นเราก็จะไม่สามารถจะเปลี่ยนได้หนึ่งคือเราต้องคิดว่าเราอยากจะเปลี่ยนสองเรารับผิดชอบใช่ไหมคะสามอ่ะ เราอ่ะจะต้องเห็นได้ชัดเลยว่าเราทำได้ ทวนนะคะ อะไรก็ตามที่วันนี้ พวกเราอยากให้มันดีขึ้นในชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินความรักความสามารถในการมีความสุขพี่ปุ๊กช่วยให้เจงหยุดนิ่งแป๊บนึงค่ะ อะไรก็ตามที่เราอยากให้มันเปลี่ยนไปดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความรักหรือความสุข แม้กระทั่งวันนี้สมมติว่าใครรู้สึกไม่มีความสุข แล้วอยากจะเปลี่ยนให้ตัวเองเป็นคนที่มีความสุขอะค่ะ เราก็ต้องคิดก่อนว่า 1. ฉันต้องการที่จะเปลี่ยนละให้ตัวเองเป็นคนมีความสุข 2. ฉันเป็นคนควบคุมได้ตัวของฉันเอง เพราะฉะนั้นฉันจะรับผิดชอบมัน แล้วก็3จะต้องทำความรู้สึกว่าเราทำได้ I can สิ่งกระบวนการต่างๆจึงถึงจะเกิดขึ้นได้ไหนพวกเราที่กำลังดูอยู่รายงานตัวหน่อยได้ไหมคะ ตอนนี้เราพิมพ์อยู่ที่ไหน แล้วจิตใจของเราเป็นยังไงบ้าง มีความสุขไหม อยากจะเปลี่ยนอะไร อะไรที่เราอยากจะพิมพ์มาพิมพ์ขึ้นมาเลยนะคะ ครูอ้อยเห็นพวกเราทุกคน สวัสดีปอยทมนออนนะคะ ครูก็รักพวกเราเหมือนกัน มาเจอพวกเราตลอดเลย จิ๊บก็จิ๊บทำม่านผ้าม่านรถยนต์เป็นยังไงบ้างคะ เพราะฉะนั้นพวกเราลองนึกภาพดูวันนี้ค่ะ ครูส่งภาพสวยๆมาให้ น้องอามีอะไรอยากจะเล่าเพื่อนๆสักนิดหนึ่งไหมคะ เคล็ดลับของอาในการทำสิ่งต่างๆ
ก็ คือของอามีอุปกรณ์ที่ทำให้อามีความสุขอยู่แล้วนะคะ เหมือนกับที่ทุกคนมีไม่แตกต่างเลย ใครที่มีโอกาสได้เป็น กด follow page เข็มทิศชีวิตอยู่แล้ว นั่นน่ะคืออุปกรณ์คือขุมพลังขุมทรัพย์ที่ดีที่สุดที่บางคนบอกว่าทำไมหนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนโชคไม่ดี โชคร้ายไม่มีใครรักหรือว่าไม่มีใครสนใจความรู้สึกของเราไม่จริงเลยนะคะ ในเพจนี้ครูส่งสิ่งดีๆ มาสะกิดเตือนเราส่งกำลังใจมาให้เราเสมอ เราอยู่ที่บ้านของเราอยู่ดีๆ ก็มีวิวสวยบรมมาโคตรสวยจากภูเก็ต ส่งมาจากครูที่รักเรามากที่สุด ฉะนั้นนะคะใครที่ยังไม่รู้สึกว่าเราต้องฮึดขึ้นมา หรือว่ายังคงเศร้าแล้วก็ทับถมตัวเองอยู่หนูมันไม่ดีหนูมันไม่เก่งหรืออะไร ไม่จริงเลยนะคะ เราเก่งเราดี แล้วเราเป็นที่รักของครูอ้อย เราถึงได้เห็นครูไลฟ์มาหาเราในวันนี้ มีคนอีกมากมายอ่ะที่ยังเดินอยู่เทิงๆแล้วก็ทุกข์ๆแล้วก็ไม่มีโอกาสได้เห็นเพจเข็มทิศชีวิต ไม่มีโอกาสได้รับความรักจากครูอ้อยแบบนี้ ฉะนั้นเราได้แล้วเราทำให้เราประสบความสำเร็จให้มีความสุขได้ฮึดมาได้ด้วยตัวของเราเอง
ใช่ โอ้โห
ค่ะ
ขอบคุณอาตุยตุยมากเลยนะคะ
ค่ะ
พวกเราคิดดูสิคะ เราอยู่ที่บ้านแท้ๆเลยอ่ะ มีทั้งครูอ้อย มีทั้งอาตุย มีทั้งพี่ๆหลายคนมากเลยค่ะ ที่มาเชียร์เราเพื่อจะบอกเราว่าสู้ต่อนะ ลุยต่อ คิดเรื่องดีๆ เห็นภาพดีๆ แนบใจ ทำให้ตัวเองมีความสุขทุกวัน และสิ่งดีๆจะเข้ามา การมีความสุขอะค่ะ จะต้องเบสบนพื้นฐานของการทำสิ่งดีๆด้วย ไม่ใช่ว่าบางคนนะคะมาบอกว่ามีความสุขคือเพิ่งไปแทงเพื่อนข้างหลังมา เพิ่งไปใส่ร้ายเพื่อนมา เพิ่งไปโกงเพื่อนมา แล้วก็บอกว่าตัวเองร่าเริงเบิกบาน พวกเราเคยเจอใช่ไหมคะ คนที่ร่าเริงเบิกบานในการทำสิ่งที่ไม่ดี แบบนั้นนะคะ จะเป็นการเบิกบานที่ไม่จริง ถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำสิ่งที่ไม่ดีในใจของเราอะค่ะจะรู้ เพราะฉะนั้นนะคะ ครูอยากชวนพวกเราว่าให้เราอะ เลือกทำสิ่งที่ดีเสมอ เพราะว่าเวลาที่เราทำสิ่งที่ดีอ่ะมันเป็นครูอ้อยพูดเสมอว่าการทำดีเป็นความฉลาด เพราะทำให้เราอ่ะมีศรัทธาเคารพในตัวของเราเอง วันนี้เผื่อพวกเรายังตัดสินใจอยู่ว่า เอ๊ะจะทำไงดีนะในการตัดสินใจเรื่องนี้ครูขอแนะนำว่าตัดสินใจทำในสิ่งที่ดี พอเราตัดสินใจทำในสิ่งที่ดีปุ๊บอะค่ะ เราจะภูมิใจ อย่างสมมติมีคนกำลังตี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 เราอยู่ แทนที่เราจะตบเปรี้ยงเขากลับเลยค่ะ เราอาจจะถอยมาไม่ให้เขาตีเราได้ แล้วก็บอกเขาว่า รบกวนอย่าตีเราอยู่ห่างกันนิดนึง สิ่งที่คุณทำมันไม่ถูกต้อง แล้วเราก็ค่อยๆเฟดตัวเองออกมา เมื่อเช้ามีคนเขียนมาปรึกษาไว้ว่า ครูคะ ทำมาหากินอ่ะไม่ค่อยดีเลย ช่วงนี้เป็นหนี้เยอะหาเงินก็ได้น้อย
อืม
จะทำยังไงดีอาตุ๋ยลองบอกเรื่องการเห็นภาพชัดในการที่อาตุ๋ยค้าขายให้หน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ <clears throat> คือมันอยู่ในทานที่เรานอนตอนเช้าที่ห้องเรียนเข็มทิศอยู่แล้วนะคะ ครูอ้อยบอกว่าเราอ่ะจะต้องทำทุกอย่างที่เป็นประโยชน์ต่อคนที่เขาจะได้รับจากบริการหรือว่าการค้าของเรา คือเราเห็นภาพชัดว่าเราได้ส่งมอบสิ่งดีๆ และมันต้องประสบความสำเร็จมาก เห็นภาพชัด แล้วก็ทำตัวเองให้คู่ควรกับสิ่งนั้น หรือเหมือนอย่างคุณอาร์คละกันครูขาอาพูดถึงเพียวพลัสกับชีวพัฒน์ได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะอาได้ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ เหมือน
ชั่วโมงโฆษณาเลยค่ะอา
มันแค่ยกตัวอย่างอะค่ะ คืออย่างนี้ค่ะ เหมือนกับเวลาเราจะทำผลิตภัณฑ์อะไรออกมาค่ะ เราจะไม่นึกว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างความมั่งคั่งให้กับเราอย่างเดียวครูขาเราก็ต้องเอาเล่าเคสของตัวเองสิคะครูขาขาครูขาขาขาครูขา
โอ้มันเป็นลมอ๋อ tie-in tie-in โอเคโอเค
ไปเอา product มาถือเลยดิเฮ้
product เพื่อน เพื่อนไม่มาหยิบ product ให้อาหน่อย
ไม่เป็นไรค่ะครูขาก็เหมือนกับว่า
ยังไงนะคะ
คือในทรานส์บอกอยู่เสมอค่ะว่าให้เราทำเพื่อนึกถึงประโยชน์ของคนส่วนมากก่อน แล้วความสำเร็จและสิ่งที่เราคิดเอาไว้อะมันจะค่อยๆถูกเลื่อนเข้ามาถูกเลื่อนเข้ามาโดยสสารไร้รูปหรือ จริงๆครูเคยพูดในฐานใช่แล้ว
อะไรคะพี่เอ็มพูดว่าอะไรคะ
เราเพิ่งคุยกันเรื่องนี้ตอนที่มาที่ภูเก็ตซึ่งอายังไม่ได้มาจอย
จริงเหรอ
เรื่องที่เริ่มจากการคิดถึงคนอื่นก่อน
ใช่ คือในทรานส์ที่ครูสอนเสมอ หรือว่าในข้อความที่ครูบอกอยู่เสมอก็คือว่าเราทำโดยที่เรานึกถึงคนอื่นก่อนเสมอ เหมือนอย่างอาเองถ้ายกเคสตัวอย่างคือ ไม่ว่าจะเป็นเพียวพลัสหรือชีวพัฒน์ค่ะอานึกถึงประโยชน์ที่คนอื่นจะได้รับก่อนเสมอ แล้วเราตั้งใจทำมันอย่างดีที่สุด แล้วก็เห็นภาพชัดด้วยอย่าลืม เห็นภาพชัดถึงความสำเร็จในวันนั้นนะคะ
พี่ปุ๊กเขาจะมายืนขึ้นถือ product ของอาให้นะคะ โอ้โหมีนางแบบนะคะ
ชออีชีวอแหวนแล้วก็พอสำเภาหันอากาศตอเต่าค่ะเพจชีวพัฒน์แฮ่ ไม่แต่จริงๆค่ะจริงๆ
มี โฆษณานะคะแต่พวกเราครูอยากแนะนำนะคะถ้าเกิดสมมติใครอะค่ะกำลัง มีผู้ใหญ่หรือใครที่รู้สึกไม่ค่อยสบายอะค่ะแล้วอยากที่จะทำให้ร่างกายตัวเองอะฟื้นฟูได้ด้วยตัวเองด้วยอาหารนะคะลองอาหารของอาตุ๋ยดูนะคะ
เอมคะเอมอะไรคะ ชีวพัฒน์นะคะอันนี้อาต้องลอกอันนี้ออกเพราะว่ามันมีหลายคนกินต้องทำสัญลักษณ์ของตัวเองโดยการลอกกลุ่มออก
อ๋อโห
อันนี้ของอาค่ะอันนี้ของอา ภูมิแพ้อะไรอย่างนี้นะคะ
ให้อาเขาได้เล่าเรื่องของเขาเป็นนิดนึงแล้วนะคะ ค่ะแล้วพวกเรามีอะไรคะ อ๋อดร.หญิงวรงศรีมาบอกว่าดีมากกินแล้วนะคะ
เอ๊ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูค่ะจะไปว่ายน้ำละครูแค่มาทักทายพวกเราสั้นๆครู่เดียวเพื่อจะบอกพวกเราว่าวันนี้เมื่อเช้าครูไลฟ์ไปแล้วในไลฟ์อันนั้นนะครูนอนฟังด้วยตัวเองแล้วมันดีมากๆเลยมันให้พลังมากพวกเราลองกดไปฟังดูไลฟ์ที่ครูคุยกับพวกเราเมื่อเช้าสวัสดีอองจากสวิสอองสบายดีนะคะ น้องไอซ์ October Flower บอกว่าครูขาหอมทะเลมาถึงนี่เลยโอ้ครูคิดถึงไอซ์มากเลยคิดถึงพวกเราทุกคนนะคะครูส่งความรัก ความ ปรารถนาดีถึงพวกเราทุกคนค่ะ พี่ติ๊เปิดเพลงกอดให้หน่อยค่ะ
อืม
ส่งอ้อมกอดไปถึงพวกเราทุกคนนะคะวันนี้เราเจอกันสั้นๆ สั้น พี่อากับครูและพี่โค้ชทุกคนนะคะ ส่งความรักมาถึงพวกเราทุกคน เพื่อที่จะบอกเราว่า เราเป็นที่รัก ใช้ชีวิตแบบคนที่เป็นที่รัก ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เรารู้สึกเคารพรักตัวเอง ให้เกียรติเด็กตัวเล็กๆคนนั้นที่อยู่ในตัวของเรา ในตัวของเรานั้นมีคนคนหนึ่งที่ยอดเยี่ยมมาก เขาเคยเจอหลายสิ่งหลายอย่างที่เด็กน้อยคนนั้นอาจจะเคยต้องผ่านก้าวข้ามมันให้ได้ แต่นาทีนี้วินาทีนี้ ครูอ้อยอะค่ะเอาประจักษ์พยานทั้งหมดทั้งโลกเนี้ย ในวันที่โลกสวยงามที่สุดอะ มาอยู่กับพวกเรา เพื่อจะบอกเราว่า เราคู่ควร เราเป็นที่รักและเราก็สวยงามมาก อยากให้พวกเราอะทำความรู้สึกอันเนี้ยเอาไว้ในใจของเราเอง ให้จำให้ได้เลยว่า เราเป็นที่รักมากขนาดไหน แล้วจำให้ได้ว่าทุกครั้งที่เราได้อะไรดีๆ ให้เราส่งต่อให้กับคนอื่น เหมือนกับวันนี้ค่ะ ที่ครูอ้อยอาตุ๋ยพี่โค้ชอยู่ในที่ที่สวยงามมากเลย แต่สิ่งที่เราคิดคือ เราจะแบ่งปันมันยังไง ให้เป็นแรงบันดาลใจของทุกคน แล้วความสุขอันเนี้ย แทนที่ถ้าเป็นปกติอะเราอาจจะไปวิ่งเล่นว่ายน้ำเฉยๆ แต่เรากลับเปลี่ยนแปลงมันให้กลายเป็นความสุขนิรันดร์ ที่ทุกๆครั้งที่เรากลับมาดูมันทุกครั้งอะ เราก็จะจำถึงช่วงเวลาแห่งความสุขนี้ ที่เรามีอยู่ด้วยกัน ครูส่งอ้อมกอดไปถึงพวกเราทุกคน เรายกแขนขึ้นมากอดตัวเองพร้อมครูดีไหมคะ ในขณะนี้ ยกแขนขึ้นมากอดตัวของเราเอง แล้วรู้สึกว่ามือของครูอ้อย กำลังกอดอยู่ที่ไหล่ของเรา กอดตัวเองให้แน่นที่สุด แล้วรู้เลยว่า นานเท่าไหร่แล้ว ที่เราลืมกอดเด็กที่น่ารักคนนี้ เด็กที่อยู่ในตัวของเราคนนี้ เขาเป็นเด็กที่ยอดเยี่ยมมาก เขาลุกขึ้นมาสู้ทุกครั้ง เวลาที่เขาบาดเจ็บจากการถูกทรยศจากใครก็ตาม เขาก็ลุกขึ้นมาสู้ใหม่ แล้วก็บอกว่าไม่เป็นไร ให้เรากอดเด็กน้อยในตัวของเราทุกคน รู้สึกเหมือนครูกำลังกอดเราอยู่ตอนนี้ แล้วรู้เลยว่าเด็กน้อยในตัวของเรานั้น เขายอดเยี่ยมมาก เขาไม่ต้องฉีดยาชาให้หัวใจของตัวเองอีกต่อไปแล้ว วันนี้หนูโตขึ้นแล้ว เมื่อไหร่ที่หนูคิดถึงใคร หนูก็บอกรักเขาได้ ไปหาเขาได้ หนูน้อยไม่จำเป็นที่จะต้องบอกว่าไม่รัก ไม่คิดถึงอีกแล้วนะคะ เราสามารถที่จะรู้สึกรัก รู้สึกคิดถึง ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะฉีดยาชาให้หัวใจตัวเอง ที่จะทำเหมือนในอดีตที่คิดว่า ฉันไม่รัก ฉันไม่คิดถึง ฉันไม่เจ็บ แต่ฉันไม่มีชีวิตอย่างแท้จริง วันนี้ครูอยากให้พวกเราเอาหัวใจที่สวยงามของเด็กเล็กๆคนนั้นน่ะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ที่จำได้เลยว่าเด็กเล็กๆคนนั้นน่ะเขาเคยยอดเยี่ยมขนาดไหน เป็นที่รักมากขนาดไหน สวยงามมากขนาดไหน เรามากอดตัวเองพร้อมกัน เหมือนที่ครูกำลังส่ง ช่วงเวลาพระอาทิตย์ตกดินที่สวยงามที่สุด ไปถึงพวกเรา เหมือนเรากำลังอยู่ด้วยกันทั้งหมดเลย ในเวลานี้ ให้เรารู้สึกถึงปาฏิหาริย์ ที่โลกทั้งโลก ตั้งใจเป็นวันที่สวยที่สุด เพื่อเรา เป็นวันที่สวยที่สุด ให้กับเรา ลองมองดูโลกวันนี้สิคะ โลกทั้งใบในวันนี้ ตั้งใจเป็นโลกใบที่สวยที่สุดเลย ท้องทะเลที่อยู่ ไปข้างหลัง สวยมากที่สุดเลย ปาฏิหาริย์ทุกอย่าง ถ้าใครที่ไม่เชื่อในปาฏิหาริย์วันนี้เราต้องเชื่อแล้วนะคะ ปาฏิหาริย์ที่โลกทั้งใบเป็นโลกที่สวยที่สุด เพื่อบอกพวกเราทุกคน ทั้งพี่ที่โค้ชที่นั่งกับครูตรงนี้ว่า จากวันนี้ไปมันจะดีที่สุด บอกพวกเราทุกคน กอดตัวเองแน่นขึ้น แล้วบอกตัวเองว่าจากวันนี้ไป สิ่งต่างๆจะดีขึ้นดีขึ้นในทุกวัน ให้เราเชื่อมั่นในสิ่งดีๆที่เราทำ เชื่อมั่นในความดีงามที่เราตั้งใจทำ สวรรค์มีตา โลกเนี้ยมองเห็นความดีของพวกเรา ครูก็มองเห็นความดีงามความตั้งใจดีที่สุดของพวกเรา อ้อมกอดที่ครูส่งไป ให้ไออุ่นที่มือของครู แนบแน่นลงไปที่ไหล่ของเรา ให้เรารู้สึกถึงมืออุ่นๆของครูที่ส่งไปถึงเรา ให้หัวใจของเราที่เคยเย็นจนเป็นน้ำแข็งมันอบอุ่นขึ้นมา ให้น้ำแข็งที่เคยห้อมล้อมหัวใจเราอยู่ มันละลายลงไปในวินาทีนี้เลย แล้วครูดีใจที่จะต้อนรับเด็กน้อยในตัวของเรากลับมา เด็กน้อยคนนั้นพวกเราจำได้ไหมคะ ที่เขาเคยวิ่งเล่นสนุก เขาไม่เคยย่อท้อกับอะไรเลย เขาเชื่อมั่นในตัวเอง เขาสร้างสรรค์อะไรก็ได้ ครูมาชวนให้พวกเรา นำเด็กน้อยตัวเล็กคนนั้นกลับมา เป็นเด็กที่มหัศจรรย์ที่สุด เขาอยู่ในเราทุกคนนะคะ เด็กที่มหัศจรรย์ที่สุด เขาอยู่ในเราทุกคน วินาทีนี้ ครูรู้เลยว่าเด็กน้อยในตัวของพวกเราเขาตื่นขึ้นแล้ว ครูกอดเราพวกเราอยู่ อ้อมกอดของครู มืออุ่นๆของครูสัมผัสไปที่เรา ให้พวกเรารู้สึกถึงไออุ่นอันนั้น แล้วรู้เลยว่า เราเป็นที่รัก เรายอดเยี่ยม ให้ความเจ็บปวดในหัวใจของเรา จางลงไปนะคะ ให้ความเจ็บปวดในหัวใจของพวกเราทุกคน เบาบางจางลงไป ให้ทุกๆครั้งที่เราจะคิดว่าเราจะท้อ ให้เราได้ยินเสียงครูบอกว่า แล้วมันจะผ่านไป แล้วมันจะผ่านไปอย่างง่ายดายที่สุด ให้เราหันด้านที่ดีที่สุดเข้ารับมือ เรื่องราวต่างๆที่ดูเหมือนยากมันจะผ่านไป แล้วสิ่งดีๆกำลังเข้ามา ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ตาม พี่สุนซันนี่วูดอยู่ที่อังกฤษที่ทักทายเข้ามา พี่จ๋าพันนิขวัญ พี่หนุ่ม มัคครม พี่โอ JQ พี่อีส JQ พี่กล้วย พวกเราทุกคนมาอยู่ที่นี่เป็นประจักษ์พยานกันในวันนี้ ที่เราและเพื่อนๆทุกคนนะคะ จะเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง ที่เด็กน้อยในตัวของพวกเรา เขาจะได้ออกมาวิ่งเล่น สนุกสนาน ไว้วางใจในโลก ไว้วางใจในมนุษย์ ครูรู้ว่าพวกเราเจอความเจ็บปวดมาหลายครั้ง ที่ทำให้หลายครั้งเรารู้สึกเสียศรัทธาในมนุษย์ เสียศรัทธาในสิ่งดีๆที่เราอุตส่าห์ทำให้เขา แล้วเขาก็กลับทำร้ายเรา แต่ครูส่งอ้อมกอดมากอดพวกเรา กอดดร.หญิง กอดมด กอดจิม กอดพวกเราทุกคนเลยที่อยู่ตรงนี้ค่ะ ว่า ทุกๆเรื่องราวที่มันดูเหมือนยากตอนที่เราเจอมันอยู่ พอมันผ่านไปแล้วมันก็ง่ายนิดเดียว ให้เราวางใจเหมือนกับเราผ่านมันไปแล้ว เราคิดยังไง เรารู้สึกยังไง เราเป็นคนแบบไหน เราจึงจะผ่านเหตุการณ์เหล่านั้นได้ แล้วครูอ้อยอยู่กับพวกเราเสมอ ตอนนี้ค่ะ โลกทั้งใบ เป็นโลกที่สวยงามและมหัศจรรย์ที่สุดเลย พวกเราดูสิคะ มันเป็นวินาทีที่วิเศษที่สุดเลย แล้วครูก็รู้เลยว่า สิ่งยากๆมากมายที่ครูผ่านมา จนบางครั้งอะค่ะ ครูก็เคยรู้สึกเหมือนที่พวกเรารู้สึกว่า แทบจะไม่รู้ว่าจะลุกขึ้นมาจากเตียงได้ยังไง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ ที่มันดูเหมือนยากในวันนั้นน่ะ มันกลับคุ้มค่าที่สุดเลย เพราะว่าทำให้ทุกอย่างดีๆที่เราได้รับอะมีความหมาย พวกเราอดทนไว้อีกนิดนะคะ เดี๋ยวมันก็จะสว่างแล้ว ทุกครั้งที่มันมืดอะ แสงสว่างก็จะปรากฏขึ้นในภายหลัง เหมือนที่เราทุกคนจำได้ดีว่า หลังจากที่เรื่องร้ายๆผ่านไปแล้วอะค่ะ เรื่องที่ดีที่สุดจึงได้มีโอกาสปรากฏขึ้นมา ครูอ้อยรักแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนนะคะ ให้เรารู้สึกอบอุ่นใจ แล้วรู้เลยว่า ชีวิตของเรามีความหมาย เรามีคุณค่าสำหรับใครบางคน เรามีศักยภาพที่ยอดเยี่ยมที่สุดในตัวของเราเอง เราเกิดมาเพื่อทำภารกิจบางอย่าง แล้วมันมีความหมายมาก เรามาสปินกับครูกับพี่โค้ชกันไหมคะ ว่าจากวันนี้ไป พี่เอ็มจะกดถ่าย เพื่อให้ ทุกสิ่งทุกอย่าง กลายเป็นสิ่งที่ดีที่สุด รู้สึกเหมือนเรา กำลังมายืนอยู่ ที่ริมทะเลกับครูอ้อย กับพี่โค้ชทุกคน ที่ท้องทะเลทั้งหมด ซึ่งเดี๋ยวพี่เอมจะ move ไปมาช้าๆให้พวกเราดู เหมือนเรากำลังยืนอยู่ ที่หน้าท้องทะเลที่ยิ่งใหญ่ ท้องฟ้าที่ยิ่งใหญ่ ทะเลที่ยิ่งใหญ่ ที่ทุกสิ่งทุกอย่าง ปรากฏขึ้น เป็นปาฏิหาริย์ที่ยอดเยี่ยมที่สุด ให้เราทุกคนจดจำภาพในวินาทีนี้เอาไว้เลยว่า เราเป็นคนที่พิเศษที่สุด เราเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุด เราเป็นคนที่พิเศษที่สุด เราเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุด โลกทั้งใบตั้งใจเป็นปาฏิหาริย์ในวันนี้เพื่อเรา โลกทั้งใบตั้งใจแสดงปาฏิหาริย์ในวันนี้เพื่อเรา ทุกสิ่งทุกอย่างที่สวยงามที่สุด ปรากฏขึ้นมาในวันนี้เพื่อเรา ให้ความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมหลั่งไหลเข้ามาในตัวของเรา เปลี่ยนตัวเองให้ความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมหลั่งไหลเข้ามาในตัวของเรา ให้ความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมมหัศจรรย์หลั่งไหลเข้ามา ภาพของทุกสิ่งทุกอย่างที่สวยงามปรากฏอยู่ตรงหน้าของเรา ให้เรารู้สึกถึงพลังงานที่ยอดเยี่ยมของเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ตรงนี้กับเรา เพื่อนที่อุตส่าห์พิมพ์เข้ามามากมายมหาศาล ให้ทุกคนพิมพ์เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆ ให้ทุกคนพิมพ์เข้ามาบอกรักทุกคนนะคะ ให้พลังงานของความรัก ความยอดเยี่ยมของเพื่อนทุกคนที่กำลังดูไลฟ์นี้ ความรักของครูอ้อยและพี่ทุกคนส่งพลังไปถึงพวกเราอย่างยอดเยี่ยมที่สุด จะไม่มีเสียงใครเลยที่จะมาเทียบเคียงเสียงที่ครูอ้อยบอกเราว่า เราเป็นที่รัก เรายอดเยี่ยม เราเป็นความมหัศจรรย์ โลกนี้เคลื่อนไปด้วยปาฏิหาริย์ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ เคลื่อนไปด้วยปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์ที่เราสามารถสร้างได้ด้วยตัวของเราเอง เห็นภาพชัดแนบใจ เห็นภาพสิ่งดีงามทุกสิ่งทุกอย่างเคลื่อนเข้ามา ทุกคนเรียบร้อย สวยงาม ครอบครัวของเรารักกัน งานการของเราเจริญรุ่งเรือง สิ่งที่เป็นอุปสรรคขัดขวางเราอยู่ จางคลายหายไป เรื่องราวดีๆของเราปรากฏขึ้น เห็นภาพเรากับครอบครัวของเราและคนที่เรารัก เดินทางท่องเที่ยวไปในสถานที่ที่สวยงามที่สุด รู้สึกถึงเราจับมือคนที่เรารักอย่างอบอุ่นที่สุด แล้วรู้เลยว่าเมื่อเราได้รับสิ่งที่ดี เราก็จะส่งต่อไปเหมือนที่ครูอ้อยกำลังทำอยู่ตอนนี้ ส่งต่อความรักความสุขและความปรารถนาดีให้กับเราทุกคน อีกสักครู่ครูจะนับ1ถึง3เมื่อครูนับถึง3พวกเราทุกคนเปล่งเสียงให้ดังที่สุดพร้อมกันทั่วโลกของชาวเข็มทิศเพื่อเป็นสัญญาณให้เราทุกคนใช้ชีวิตในระดับที่เป็นปาฏิหาริย์ทุกวันตลอดไปเลยนะคะ1 2 3ขณะที่พวกเราร้องแย่พี่ติ๊กอดิศรก็กระโดดตีลังกาลงน้ำไป เป็นสัญญาณให้พวกเราลองนับ1 2 3อีกครั้งหนึ่งนะคะพี่ติ๊กเตรียมพร้อมนะ1 2 3ยอดเยี่ยมมากค่ะยอดเยี่ยมมากค่ะครูและพี่โค้ชเอาพี่โค้ชหันมาทัก bye bye ลาพวกเรานะคะ
บ๊ายบายค่ะ
bye bye ค่ะ bye bye ค่ะ
Love love
bye bye รักพวกเรานะคะ bye bye
love love.